พระพิโรธของพระเจ้าเป็นความชอบธรรม ไม่ใช่เป็นความโกรธที่ระบายโทสะแต่ความชอบธรรมแบบนี้บางทีเราก็ไม่อยากเจอครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life กับกระผมปราชญาครับวันนี้เราจะศึกษาพระวจนะพระเจ้าในพระธรรมเอเสเคียลในบทที่ 8 จากข้อที่ 1 ไปถึงข้อที่ 18 ครับ
เอเสเคียลบทที่ 8 ข้อ 1 ถึง 18
ในวันที่5เดือนที่6ของปีที่6ขณะที่ข้าพเจ้านั่งอยู่ในบ้านข้าพเจ้า และบรรดาผู้อาวุโสของยูดาห์นั่งอยู่หน้าข้าพเจ้า พระหัตถ์ของพระยาเวห์องค์เจ้านายลงมาบนข้าพเจ้าณที่นั้น แล้วข้าพเจ้าก็มองดู และเห็นรูปลักษณ์ของชายคนหนึ่ง จากส่วนที่มีลักษณะของเอวลงไปนั้นเป็นไฟ เหนือเอวขึ้นไป มีลักษณะสุกใสเหมือนทองสำริดแวววาว ท่านยื่นส่วนที่เป็นรูปมือนั้นออกมาจับผมที่ศีรษะข้าพเจ้า แล้วพระวิญญาณทรงยกข้าพเจ้าขึ้นระหว่างพื้นพิภพและฟ้าสวรรค์ และทรงนำข้าพเจ้ามาถึงกรุงเยรูซาเล็มด้วยนิมิตของพระเจ้า มายังทางเข้าประตูด้านเหนือของลานชั้นใน อันเป็นที่ตั้งรูปเคารพแห่งความหวงแหน ซึ่งเร้าให้เกิดความหวงแหน ดูสิ พระสิริของพระเจ้าแห่งอิสราเอลก็อยู่ที่นั่น มีพระลักษณะเหมือนที่ข้าพเจ้าได้เห็นในที่ราบ แล้วพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย บัดนี้จงเงยหน้ามองไปทางทิศเหนือ ข้าพเจ้าจึงเงยหน้ามองไปทางทิศเหนือ และนี่แน่ ทางทิศเหนือของประตูแท่นบูชา ตรงทางเข้า มีรูปเคารพที่เร้าความหวงแหนนี้อยู่ที่นั่น แล้วพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย เจ้าเห็นหรือไม่ว่าพวกเขาทำอะไรอยู่ คือสิ่งน่าสะอิดสะเอียนยิ่งใหญ่ ที่พงศ์พันธุ์อิสราเอลทำกันอยู่ที่นี่ อันจะทำให้เราไปจากสถานนมัสการของเรา และเจ้ายังจะเห็นสิ่งน่าสะอิดสะเอียนยิ่งกว่านี้อีก และพระองค์ทรงนำข้าพเจ้ามาถึงประตูลาน และเมื่อข้าพเจ้ามองดู ดูสิ มีช่องหนึ่งอยู่ในกำแพง แล้วพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย จงเจาะเข้าไปในกำแพง และเมื่อข้าพเจ้าเจาะเข้าไปในกำแพง นี่แน่ มีประตูอยู่ประตูหนึ่ง และพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า จงเข้าไป ไปดูสิ่งน่าสะอิดสะเอียนอันชั่วร้าย ซึ่งเขาทั้งหลายทำกันที่นี่ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงเข้าไปและได้เห็น ดูสิ เป็นภาพสลักบนผนังโดยรอบ มีภาพสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิด และสัตว์น่ารังเกียจ รวมทั้งรูปเคารพทั้งหมดของพงศ์พันธุ์อิสราเอล และมีพวกผู้ใหญ่ของพงศ์พันธุ์อิสราเอล70 คน ยืนอยู่ข้างหน้ารูปเหล่านั้น และมียาอาสัญญา บุตรชาฟาน ยืนอยู่ในหมู่พวกเขาทั้งหลาย ต่างก็มีกระถางไฟอยู่ในมือ กลิ่นและควันของเครื่องหอมก็ลอยขึ้นไปข้างบน แล้วพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย เจ้าได้เห็นแล้วไม่ใช่หรือว่า พวกผู้ใหญ่ของพงศ์พันธุ์อิสราเอลทำอะไรอยู่ในที่มืด แต่ละคนต่างก็อยู่ในห้องรูปเคารพสลักของตน เพราะเขาทั้งหลายพูดว่า พระยาเวห์ไม่ทอดพระเนตรเห็นเรา พระยาเวห์ทรงทอดทิ้งแผ่นดินนี้เสียแล้ว พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าด้วยว่า เจ้ายังจะเห็นสิ่งน่าสะอิดสะเอียนที่พวกเขาทำมากยิ่งกว่านี้อีก แล้วพระองค์ทรงนำข้าพเจ้ามาถึงทางเข้าประตู ด้านเหนือแห่งพระนิเวศของพระยาเวห์ และดูสิ ที่นั่นมีผู้หญิงหลายคนนั่งร้องไห้เพื่อเทพธัมมุส แล้วพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย เจ้าเห็นแล้วใช่ไหม เจ้ายังจะเห็นสิ่งน่าสะอิดสะเอียนมากยิ่งกว่านี้อีก แล้วพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าเข้ามาในลานชั้นในแห่งพระนิเวศของพระยาเวห์ ดูสิ ตรงทางเข้าพระวิหารของพระยาเวห์ ระหว่างเฉลียงและแท่นบูชานั้น มีชายประมาณ25 คน หันหลังให้พระวิหารของพระยาเวห์ และหันหน้าของพวกเขาไปทางทิศตะวันออก กำลังนมัสการดวงอาทิตย์ตรงทิศตะวันออกนั้น แล้วพระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เจ้าเห็นไหม บุตรมนุษย์เอ๋ย สิ่งน่าสะอิดสะเอียนของพงศ์พันธุ์ยูดาห์ที่พวกเขาทำอยู่ที่นี่ยังเลวไม่พอหรือ เขาทั้งหลายจึงทำให้แผ่นดินเต็มด้วยความทารุณอีก เพื่อให้เรากริ้วยิ่งขึ้น และดูสิ เขาทั้งหลายยังเอากิ่งไม้มาแตะจมูกพวกเขา ดังนั้นเราเองจะทำด้วยความโกรธ ในตาของเราจะไม่ปราณี เราจะไม่สำแดงความกรุณา และแม้ว่าพวกเขาจะร้องด้วยเสียงอันดังใส่หูของเรา เราก็จะไม่ฟังพวกเขา
ในพระธรรมเอเสเคียลบทที่ 8 ข้อ 1 ถึงข้อ 18 เนี่ยมีเรื่องที่น่าสนใจ ขอให้เราเข้าใจนะครับว่านี่เป็นเรื่องของนิมิต ไม่ใช่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกแบบแท้จริงเป็นการสำแดงของพระเจ้าซึ่งเราเห็นได้ในข้อที่2และ3นะครับมีในข้อที่1มีข้อที่น่าสนใจคือระบุวันที่ 5 เดือนที่6ของปีที่6แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่มีพยานหลักฐานตรงที่ว่าบรรดาผู้อาวุโสเนี่ยของยูดาห์เนี่ยมานั่งอยู่รอบเขาด้วยไม่ใช่เป็นเรื่องที่คนในวันนี้ชอบพูดกันบอกว่าเขาเห็นนิมิตแล้วก็เขาคนเดียวเท่านั้นเองบางทีบอกวันเวลาบอกอะไรไม่ได้ แต่เอเสเคียลเห็นอย่างชัดเจนทั้งวันเวลาวันที่รวมทั้งมีประจักษ์พยานที่อยู่รอบตัว เวลานั้นเนี่ยพระวิญญาณของพระเจ้าในข้อที่3นะครับ มาแล้วก็นำท่านในนิมิตไปยังพระวิหารของพระเจ้า ก่อนหน้านี้ในบทที่7เนี่ย ความไว้วางใจของ <coughs> ประชาชนชาวยูดาห์หรือแม้แต่กษัตริย์หรืออะไรพวกนี้นะครับเขาไม่ค่อยกลัวเรื่องของการพิพากษาของพระเจ้าที่เป็นคำเตือนมาเขาคิดว่าเขามีความมั่งคั่งมีทรัพย์สินมีวัตถุมีอะไรพวกนี้ และบทที่7ได้พิสูจน์ไปแล้วว่ามันใช้อะไรไม่ได้วันที่พระเจ้าลงโทษ พอมาถึงบทที่8เนี่ย ก็จะมาถึงเรื่องที่สำคัญคือพระวิหารเขาคิดว่ายังไงพระเจ้าก็จะไม่ลงโทษเพราะว่าพระวิหารเนี่ยอยู่ที่เยรูซาเล็มในแคว้นยูดาห์เนี่ยนะครับพระเจ้าคงจะไม่ยอมให้ศัตรูเข้ามายึดไม่น่าเป็นไปได้ถึงแม้ว่าจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอิสราเอลที่กรุงซามาเรียแตกนั้นเขาก็อาจจะอ้างว่าที่นั่นไม่ได้มีพระวิหารของพระเจ้าถึงจะมีวิหารก็เป็นของเรื่องรูปเคารพพระเจ้าไม่ได้สถิตอยู่ อันนั้นเป็นความจริงระดับหนึ่งครับ แต่น่าแปลกใจนะ ผมเคยแปลกใจด้วยเหมือนกันว่าโอ้โหเวลาที่พระเจ้าลงโทษพระองค์ก็ไม่สนใจพระวิหารของพระองค์เลยและจะมีคำหนึ่งซึ่งเราจะได้ยินบ่อยๆในพระคัมภีร์คือคำว่า พระสิริพรากจากไปแล้วก็คือพระเจ้า ออกไปแล้วนะครับอีคาโบดภาษาฮีบรูแบบอย่างนั้นนะครับพระสิริของพระเจ้าพรากไปแล้วดูในข้อที่6ได้นะครับ เราจะไปจากสถานนมัสการของเรา แล้วเจ้าจะเห็นสิ่งเสียงคือพระองค์ มันอาจจะเวลาสร้างเนี่ยมันอาจจะยิ่งใหญ่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ พระองค์ก็เป็นคนเตรียมเป็นคนให้อุปกรณ์ แต่ถึงเวลาที่พระองค์ไม่เอาก็คือไม่เอานะครับเพราะว่ามีหลักฐานมีเหตุผลต่อไปนี้ครับที่สนับสนุน พระองค์พาเอเสเคียลไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกลุ่มแรกนะครับที่ได้เห็นก็อยู่ในข้อที่3ถึงข้อที่6ก็คือว่า มีรูปเคารพเนี่ยมันเข้าไปตั้งอยู่ในพระวิหาร อันนี้ เป็นเรื่องที่ใช้ในพระคัมภีร์ใหม่ด้วยนะครับซึ่งเราเห็นในพระธรรมโครินธ์ที่บอกว่า พระเยซูกับพระบาอัลตกลงร่วมกันไม่ได้เป็นศัตรูกัน หมายความว่าผู้นมัสการจะต้องเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเอาสองอย่างไม่ได้ที่นี่เหมือนกันถ้าคนอิสราเอลเนี่ยไปเอารูปเคารพมาในพระวิหารพระองค์ก็ไม่อยู่ ไม่ใช่อยู่ๆพระองค์ไปพลากออกไปนะครับแต่มันมีความหมายว่าพวกเขาทำเหมือนกับขับไล่พระองค์ออกไปไม่แยแสไม่สนใจ ทำให้พระองค์จากไปนะครับ แต่มันไม่ได้มีความหมายว่าจากไปแล้วโดยที่พระองค์ไม่ทำอะไรนะพระองค์ก็จะกลับมาในเรื่องของการพิพากษานั่นเองนะครับ การจากไปมีความหมายว่าปล่อยมือ ไม่อยู่ด้วยไม่ปกป้องและลงโทษนะครับมีความหมายแบบนั้น ในเรื่องแรกคือเขาเอารูปเคารพเข้ามาแล้วก็พอเรามาดูในข้อที่7ข้อ13เราจะเห็นอีกกลุ่มหนึ่ง ในกลุ่มนี้เขามีเป็นพวกรูปแกะสลักรูปภาพนะครับ ซึ่งเอเสเคียลเนี่ยถูกสั่งให้เจาะกำแพงเข้าไปแล้วก็ไปเห็นอยู่ในข้อที่10ครับดูสิมีภาพสลักบนผนังมีภาพสัตว์เลื้อยคลานสัตว์น่ารังเกียจรูปเคารพของพงศ์พันธุ์อิสราเอล ใครเป็นคนทำ ข้อ11บอกว่าผู้ใหญ่ของพงศ์พันธุ์อิสราเอล70คน พวกผู้ใหญ่อิสราเอล70คนเนี่ยมันสืบทอดมาตั้งแต่สมัยของ โมเสสที่ตั้งพวกผู้ใหญ่70คนนั่นนะครับ ความจริงแล้วเขาต้องทำหน้าที่นำประชาชนนมัสการพระเจ้าทำหน้าที่ปกครอง นะครับอันนี้ไม่ใช่ผู้ใหญ่70คนในสภาเซนเฮดรินนะครับที่ปกครองไม่ใช่แต่อันนี้เป็นการพูดถึงในยุคก่อนนะฮะแล้วพวกเขาเนี่ย ไปยืนอยู่หน้ารูปปั้น โดยมียาฮันซาบุตรชาฟานยืนอยู่ที่นั่นมีกระถางไฟอยู่ในมือ กลิ่นและควันเครื่องหอมลอยขึ้นไปข้างบน นะฮะ พวกเขาเนี่ย ถวายเครื่องหอมให้กับบรรดารูปปั้นรูปภาพ อะไรพวกนี้แทนที่จะถวายเครื่องหอม สิ่งนี้ความจริงเครื่องหอมบูชามันต้องถวายพระเจ้าในพระวิหารใช่ไหมครับแต่พวกนี้เองหันหลังให้กับพระเจ้าเนี่ยแล้วก็ยังไป เอากราบไหว้เข้าใจว่ารูปเคารพที่เขากราบไหว้ตรงนั้นอาจจะเป็นพระนางอาเชลาที่เป็นรูปปั้นผู้หญิงนะครับเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ การให้มีลูกดกหรือพืชผลผลิตอะไรแบบนั้น นี่เป็นกลุ่มที่2นะครับทีนี้พอมาดูข้อ 14-15 ท่านจะเห็นกลุ่มที่3ในนิมิตนั้นเอเสเคียลเห็นผู้หญิงร้องไห้กับเทพองค์หนึ่งที่ชื่อว่าเทพธัมมุสเทพธัมมุสเนี่ยมันเป็นเทพแห่งต้นไม้พฤกษชาตินะครับเหมือนคนไทยเรามีรุกขเทวดาเนี่ยนะครับแบบนั้นนะ ความหมายก็คือว่าในฤดูร้อนใช่ไหมมันก็ร่วงหล่นมันก็ตายแล้วเขาก็จะให้ผู้หญิงเนี่ยมาร้องไห้เพื่อที่จะอ้อนวอนให้เทพธัมมุสเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็คือฤดูใบไม้ผลิเข้าสู่ฤดูใหม่นั่นเองแสดงถึง ความอุดมสมบูรณ์ที่จะเกิดขึ้น อันนี้หมายถึงการไปนมัสการสิ่งที่พระองค์สร้างแท้ๆจริงๆพระองค์เป็นผู้อวยพรแต่กลับไปรับหรือไปนมัสการสิ่งอื่นทดแทนพระองค์นี่ก็คือการหมิ่นการเหยียดหยามแต่เท่านั้นไม่พอนะการเหยียดหยามอันนี้ต่อมาเนี่ยรุนแรงขึ้นอีกนะครับอยู่ในข้อที่16เป็นต้นไปนะครับในข้อที่16เนี่ยในลานชั้นในเนี่ยนะครับเขาจะไปพบผู้ชาย25คนในพระวิหารแล้วเขาคนพวกนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก หมายความว่าเขาหันหลังให้กับแท่นบูชา ความหมายก็คือเขาหันหลังให้กับการนมัสการพระเจ้า 25 คนนะครับเราไม่รู้ว่าเป็นใครเขาถือว่าอาจจะเป็นผู้ที่มีอำนาจในการปกครองคนอิสราเอลก็เป็นไปได้ครับตรงนั้นนะพวกเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตรงนี้ชัดเลยเขาหันหลังให้กับแท่นบูชาพระเจ้าแต่ไปกราบไหว้ดวงอาทิตย์ นะอันนี้ดวงอาทิตย์ก็คือสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการยั่วให้โกรธนะครับเป็นการยั่วยุให้โกรธเราจะเห็นคำพูดหนึ่งในพระคัมภีร์ที่บอกว่า เขาตั้งรูปเคารพแล้วทำให้เกิดความหวงแหนอยู่ในข้อที่3นะครับ ไม่ใช่ พระเจ้าหวงแหนรูปเคารพนะแต่หมายความว่าคำนี้หมายความว่าอิจฉาริษยานะครับ jealous นะครับ พระองค์อิจฉาริษยาที่คนของพระองค์ ไป เล่นชู้ไปมีผู้อื่นทั้งที่พระองค์รักเขาสร้างเขานำเขาอะไรแบบนี้ครับพวกเขาไปยั่วยุแบบนั้นหึงหวงนะครับนี่ก็เป็นภาพที่ทำไมเราเห็นพระเจ้า มีลักษณะบอกว่าเป็นสามีและอิสราเอลเนี่ยเป็นภรรยาแล้วก็รูปเคารพเป็นชู้แบบนั้นนะครับ ขอให้ท่านจำภาพแบบนี้มันจะถูกใช้ไปถึงพระธรรมวิวรณ์เลยทีเดียวนะครับเอาละฮะมาถึงตรงนี้ มาประยุกต์ใช้กันหน่อยว่าเรามีอะไรที่เราพลาดโดยไม่รู้ตัวไหมที่เราไป ทำให้พระองค์หึงหวงคือเราไปรักบางสิ่งบางอย่าง ที่มากกว่าพระองค์นี่เป็นคำถามที่อยากจะให้ท่านได้มีโอกาสใคร่ครวญ มีอะไรไหมที่ เราเองอาจจะตั้งค่ามันขึ้นมาแบบ ไม่ได้คิดหรอกครับว่าเราจะไป บิดเบือนไปนอกใจพระองค์ เราก็ยังดูเหมือนซื่อสัตย์เหมือนกับเดินกับพระองค์แต่ในขณะเดียวกันเราแทบจะไม่มีเวลาให้ เราแทบจะไม่ได้สัมพันธ์สนทนาเรามักจะแค่ทำอะไรกับพระองค์เป็นลักษณะ ประเพณีพิธีการความเคยชินแต่ใจของเราออกห่างไปแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดนะครับมันไม่ใช่เรื่องเปลือกนอกสิ่งสำคัญที่สุดคือ ข้างในแห่งความสัมพันธ์ กับพระเจ้า บทเรียนนี้สำคัญครับเรายั่วให้พระองค์ หวงแหนหรือเปล่าเรายั่วให้พระองค์รู้สึก โกรธแบบ หึงหวงไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ลองตอบคำถามนี้ไม่มีก็ขอบคุณพระเจ้าแต่ถ้ามีก็ขอให้ท่านนั้นคิดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กำจัดสิ่งนั้นออกไป ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระองค์ให้เรามีโอกาสสำนึก ซึ่งพระธรรมสดุดีผู้เขียนเคยพูดว่า โปรดให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ชันสูตรใจ ว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่ผิด ทำอะไรที่นอกใจทำอะไรที่ ยั่วยุให้พระองค์นั้น หึงหวงหรือหวงแหน ความหึงหวงของพระองค์นั้นไม่ได้อยู่นิ่งแต่ความหึงหวงของพระองค์นั้นมีการลงโทษด้วยและรุนแรงมากพระองค์เจ้าข้าขอให้เราหันกลับมาและเราจะเข้าใจสิ่งที่พระองค์บอกว่าโออิสราเอลเอ๋ยจงรักพระเจ้าของท่านสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิด ข้าพระองค์ขอพระองค์เตือนในจิตใจเถิดเพื่อข้าพระองค์จะรักพระองค์สุดจิตสุดใจ และไม่มีอะไรที่เราออกไปนอกใจเลย ข้าแต่พระเจ้าโปรดประทานกำลังนี้ และให้ข้าพระองค์จำนนต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนอย่าลืมตอบคำถามและคอมเมนต์มานะครับอะไรที่เรายั่วให้พระองค์หึงหวงมีไหมผมอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องทุกคนได้มีโอกาสกดไลค์กดแชร์เมื่อท่านรู้สึกว่ารายการของ CGN ไทยในการเฝ้าเดี่ยวนี้เป็นพระพรท่านสามารถแบ่งปันเชิญชวนให้คนเข้ามาร่วมรับฟังเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับขณะเดียวกันท่านสามารถเป็นพระพรผ่านการอธิษฐานหรือการถวายทรัพย์มีส่วนร่วมในพันธกิจของพระเจ้าของ CGN ไทยได้ขอเชิญชวนครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN ไทย ขอบคุณครับ